Amarin Tiwi.
ชีพจรลงพุงฟินแบบเต็มๆ กับ สาม พิธีกรสายกิน ปอ อรรณพหนุ่มทะเล้นเสียงดีเอวพริ้ว ดีกรีเชฟ ไข่มุก เพิร์ลรดา สาวซนสายกิน ร้านไหนเด็ดว่ามา อ้อน ลักษิกา สาวสวยสายฮาพร้อมพากินฟินทั่วไทย ตามไปอร่อยกันเลยใน ชีพจรลงพุง
พี่ปั๋ง ประกาศิตครับผมโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับปอสบายดีนะ
สวัสดีครับ
ป๊าป๊ามาจะชอบแอลแอลอา
ใช่ก็ลูกสาวไง อู้ แค่ดมนี่ก็หอมนะนี่ฟังเข้าไปอีกฟังเข้าไปอีกเนาะโอ้โห อืม อืม
พันสามมีทอน
ใช่ปัญหามีทอ
กินทั้งเรือนี้ได้เลยมีอูนิ
นี่
อีกเนี่ย
นะเห็นไหม
มันจะไปหาที่ไหนล่ะ
อ่าแนะนำนี่อันนี้อันนี้คือชูโทโร่นะครับเป็นส่วนที่มันกลางๆ
อาชิมเลย หอมไข่มาก
อืมขอบคุณนะขอบคุณนะ เป็นไงเป็นไงเอายัง ดูชุ่มฉ่ำมาก
ห้าสิบบาทเหรอ ได้ปูแบบนี้เลยอะ
ร้านอาหารแถวคลองโอ่งอ่างไม่ห่วงเครื่องเลยสักร้าน
อืม
ดีมะ
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับชีพจรลงพุงวันนี้นะครับผมจานเด็ดคนดังจะพาไปเจอกับตัวพ่อแห่งวงการบันเทิงทำมาแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่ะนักแสดงก็เป็นนักร้องก็เป็นนะครับผมเป็นคาสโนวาด้วยมีคนบอกไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับต้อนรับเขากันเลยดีกว่าพี่ปั๋ง ประกาศิตครับผมโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับปอสบายดีนะ
สวัสดีครับ สบายดีครับพี่ปั๋ง
เออ
ผม เอ เอฟ เจ็ด นะครับพี่ปั๋งนี่ก็จะแบบดูตั้งแต่ในบ้านคอยคอมเมนต์คอยแบบ
ใช่
เออ
เสลอไปทั่วเลย
ไม่ครับน่ารักครับผม
ปั๋ง ประกาศิตนักร้องนักแสดงตัวพ่อของวงการบันเทิง แถมดีกรีคาสโนวาที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัย วันนี้ขอพาชีพจรลงพุง ไปเปิดวาร์ปร้านโปรด จะเป็นร้านไหนบ้าง ตามปั๋งและปอไปกันเลย
วันนี้จานเด็ดคนดังพามาร้านโปรดของพี่สองร้านด้วยกัน
อืม แอ่วบ้านเหลือง
อืมอันนี้เป็นร้านอาหารเหนือ
อา อาหารเหนือปกติเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถนัดอาหารเหนือแต่ว่าที่เนี่ยอร่อย
ครับ
แล้วก็เจ้าเจ้าของร้านสวย
ครับผมเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วทีมงานเราก็นะเอ้ยใช่หรือเปล่าวะแบบเออเอออันนี้เป็นลูกสาวใช่ไหมเข้าไปด้านในดีกว่าครับผมแอวบ้านเหลืองไปครับเชิญครับพี่
ครับครับ เหรอ ใช่ลูกสาวลูกสาวป้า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 
ร้านแอ่วบ้านเหลืองนะครับผมนี่คือร้านแรกที่เป็นร้านที่พี่มาบ่อย
ครับ
ครับมาบ่อยเพราะอะไรครับ
มีมีเมียยังมีเมียยังเราอ่ะอ่ะ
<laughs> มีเป็นวันๆไปครับผม
อ๋อ โอเคดีดีดี
แล้วทำไมถึงถึงชอบร้านนี้ครับพี่
เจ้าของร้านสวย
อ๋อ
กับข้าวอร่อย
กับข้าวก็อร่อยด้วยเป็นอาหารเหนือพี่เป็นคนที่ไหนครับ
ใช่ เป็นคนเหนือกะ
เป็นคนเหนือ
เหนือกำบรรยายเหนือกำบรรยาย
ไม่มีคำบรรยายเลย
ไม่มีไม่มีเป็นเป็นคนคนกรุงเทพนี่แหละแต่ว่า
ครับผม เป็นกรุงเทพแต่ชอบ
ชอบ
ก็คือเป็นอาหารเหนือเป็นจังหวัดอะไรนะครับ
ใช่
ขอขอเชิญเจ้าของร้านมาโชว์ตัวหน่อย
อันนี้ใช่เนี่ยเจ้าของร้านสวยต้องมา
สวยขนาดนี้ต้องมาโชว์
ไม่ไม่ให้ให้น้องเขานั่งบนโต๊ะดีกว่าไหม
เดี๋ยวมันจะ
ดีกว่า
มันจะกินไม่ถนัดแนะนำตัวนิดนึงครับ
เออ
สวัสดีค่ะลูกแก้วค่ะ
คุณลูกแก้วเสียงก็หวานด้วย
จ้า ลูกสาวลูกสาวอืม
ลูกสาว อันนี้เป็นอาหารเหนือจังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงรายค่ะอำเภอแม่สาย
โอ้เป็นสูตรของที่บ้านเหรอครับ
อ่าเป็นสูตรของที่บ้านค่ะแล้วก็บางเมนูเราก็ซื้อจากชุมชนของเชียงรายด้วยค่ะ
อย่างเช่น อย่างเช่น
อ่าก็จะมีไส้อั่วไส้อั่วกับจิ้นนึ่งค่ะ
เอ้ยมึงคุยกันเอ้ยมึงคุยกันไปเลยแล้วกันครับเออ
ไม่ไม่ก็อธิบายอาหารนิด
เอาแล้วแกล้ง
ค่ะ
นึงครับ
แกล้งแกล้งเออ
ก็จะมีไส้อั่วกับจิ้นนึ่งค่ะ
อ๋อ ก็คือมาจากเชียงรายเลย
ใช่ค่ะ
พี่ปังชอบกินอะไรปกติเวลาแกมา
ใช่ใช่
อ่าปกติป๊าป๊ามาจะชอบแอลแอลอ่า
ใช่ก็ลูกสาวไง
โอเคโอเค
ไม่จะให้เรียกแม่เหรอหรือไง
ไม่ใช่ป๊าป๊า
อ๋อ
จะชอบสั่งออเดิร์ฟแม่สายค่ะ
อ๋อเดิมแม่สาย
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ครับผม
ได้กินหลากหลายปกติอ๋อก็จะมีข้าวซอยค่ะ
อร่อย
ข้าวซอยนี่ลึกไหมครับ
แล้วแต่วินแล้วแต่วินพาไป
ก็คือข้าวซอยแล้วก็อันนี้เป็นลาบคั่วเนาะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ลาบ
ค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยทีเด็ดนะหลายคนถ้าเป็นคนเหนือก็ต้องรู้จักเนาะ
แคบควาย
แคบควายค่ะหรือถ้าเรียกให้น่ารักน่ารักก็จะเรียกหนังปองค่ะ
แคบควาย
หนังฟอง
ค่ะ
มันไอ้ดิบๆจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอแล้วมัน
เออ
ค่ะ
พอไปทอดปั๊บ
เป็นอย่างนี้เออถูก
ฟู ก่อนที่จะเลยเถิดไปมากกว่านี้ขอบคุณครับคุณลูกแก้ว
ครับ ครับ เออดีจ้ะไม่ร้านร้านเขามีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะ
ครับ มีเสื้อผ้าขาย
สาวๆมาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านนี้ได้เลย
ถูกต้องมีเสื้อผ้าหลายแบบเลย
ใช่
ทีมงานผมได้ไปหลายชุดแล้วครับ
ไม่แล้วบางชุดน้องเขาใส่เองไงนะ
อ๋อเหรอ ไม่ต้องซัก ไม่ต้องซัก
ก็นั่นแหละคนก็มารอกันเต็มเลยเออเอาไงนะนี่เอาไงนะ ดีดีดีเลย
น้ำพริกหนุ่มอร่อยมากนะครับ กินกับแคบหมู
ใช่
แล้วก็ตัวไส้อั่ว
พี่ขออนุญาตให้น้องชิมหน่อยนะเอาเลยเออ
ได้ครับ ไส้อั่วเมืองเจียงไฮ้ครับ
กินไก่นี่ก็อร่อยนะกินกับลูกแก้วเนี่ยเออ
อืมอ๋อ
อร่อย
อ๋อทำกับข้าวอร่อย
ทำข้าวหน่อย คืองี้จะเล่าให้ฟังว่าปกตินะรสนิยมของพี่นะอาหารเหนือเนี่ยเป็นอาหารที่แบบพี่จะมีโอกาสได้กินน้อยน้อยที่สุดในบรรดาอาหารอีสานอาหารใต้อาหารอีสานนี่กินทุกวัน
อืม อืมใช่ เพราะว่าร้าน
ชอบร้านด้วยแล้วก็ความอร่อยด้วย
อืม
อันนี้เป็นส่วนตัวนะส่วนตัวนะของใครของมันอันนี้แต่ว่าที่เนี่ยที่เนี่ยแอ่วบ้านเหลืองเนี่ยเป็นอาหารเหนือที่อร่อย
ชอบชอบแซ่บ อืม
ถูกปาก เพราะเนี่ยเคย
บางคนจะบอกว่าอาหารเหนือกินยาก
อือฮึ ใช่
เหนือเข้าไม่ถึง แต่ที่เนี่ย
อืม
อย่างน้ำพริกหรือว่าอะไรเงี้ยรสชาติอร่อยเลยครับ
คือกินแล้วถูกปากไงเพราะเพราะถ้าไม่ถูกอ่ะกินไม่ได้ไงก็ถ้าเกิดเราใส่ไปอย่างเงี้ย
ครับ
ใส่คอเลย
ไม่ได้
ไม่ได้น้องระบุปากก่อนอืมสาระล้วนๆอ่ะอืม
จะลำบาก ครับผม พี่ไม่มีอะไรที่ไม่กินไหมครับ
โอ้หายากเพราะขนาดไม่ใช่ของกินยังกินเลย
อาหารอ๋อ
ด้วยความที่เราแบบทำร้านอาหารนะด้วย
อืม
ก็เอามาปรุงให้อร่อยไงก็เลยกินอะไรก็อร่อยไปหมด
อืม ครับปรุงเพิ่ม
เอ อ นี่ไงมีคนแว่วมาเลยเวลาเราหิวอะไรก็อร่อย
ทำไมนะ อ๋อ ลาบคั่วครับ
อืมดีนะลาบคั่วมีประโยชน์อืม
มีกลิ่นมะแขวนครับ
ใช่ถูกต้องอันนี้เป็นซอสทีเด็ดเขาเลยเขาทำเอง
อืมน้ำพริก พริกข่าครับกินกับชิ้นเนื้อ
ใช่ ได้หมดเลยเขามีไม่มีหลายจิ้นเลยที่นี่อืม
ตอนนี้พี่ปั๋งทำอะไรอยู่บ้างครับ
มีส่งผู้หญิงออกนอกแล้วก็มีพูดเล่นมีทำนี่ครับทำทำร้านอาหารมีทั้งหมดสองร้าน
ครับ
มีชื่อแซบอินดี้มีสามสาขาแล้วก็มีร้านญี่ปุ่น
เนี่ย
Shakariki สี่สามสอง มีสองสาขา
โด่งดังมากผมไปทุกร้านของพี่เลยครับ
เหรอจริงเหรอเฮ้ยรสนิยมดีนี่ว่ารู้จักเลือกฉลาดเลือกอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมอาหารอร่อย กลางคืนเดี๋ยวไปนั่งชิล
อืมแค่ดมนี่ก็หอมนะนี่ฟังเข้าไปฟังเข้าไปอีกเนาะโอ้โห
อืม ประสาทสัมผัสทั้งห้า
อืม อืม ปกติเป็นคนไม่เก็ตกับน้ำเงี้ยวว่าแต่ข้าวซอยชอบ
ครับ
แต่ร้านนี้อร่อย
ผมว่าน้ำเงี้ยวเชียงรายอ่ะอร่อยสุด
คืออย่างนี้อาหารเหนือจากเชียงรายเนี่ยเท่าที่สัมผัสมามันจะมันจะหวานน้อย
อืม
ไอ้วัตถุดิบต่างๆที่เขาใส่ไปอ่ะ ในน้ำพริกก็ดีในอะไรก็ตามเราจะเจอกลิ่นของวัตถุดิบสัมผัสของวัตถุดิบอยู่ตลอด
ผมว่าเขาปรุงเข้มข้น
อืม
นะครับของเชียงรายเดี๋ยวลองขอชิมตัว
ใช่ครับ
ข้าวซอยไก่นะครับเขาใส่มาทั้งเป็นเส้นกรอบแล้วก็เป็นเส้นข้าวซอยแบบนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์ไหมครับพี่จริงๆแล้วพี่เป็นคนไม่ทะลึ่ง
อืม ใช่ ทางภาพมั้ง เออ เป็นอย่างนี้แหละใครเห็นก็รู้
น่ารักพี่ปั๋งน่ารัก
น่ารักเหมือนหมาเออ เพราะอะไรเพราะหมาชอบอะไร เอ้ยอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อหมาชอบประจบอ่า เหรอ
อืม
เป็นไงเป็นไง
เค็มนำหวานตาม
อ่า
แล้วก็ไม่เผ็ดมากเป็นแบบละมุนละมุน
แนะนำเลยถ้าอาหารเหนือต้องแอ่วบ้านเหลืองอ๋อ
ปกติพี่ปั๋งเข้ามากับใครครับเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไปกินวิตามินนี่ไปจำหน้าไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นอาหารเหนือที่รสชาติเข้าถึงง่ายแล้วก็รสชาติดีหลายๆจานแล้วก็มีเมนูหลากหลายนะครับผมเป็นสไตล์เชียงไฮ้นะครับ
อืมเจียงไฮ้กะ
เจียงไฮ้ครับร้านแอ่วบ้านเหลืองเขาอยู่ที่ถนนโชคชัยสี่เปิด
เนาะ ใช่ครับ
สิบเอ็ดโมงนะครับถึงเที่ยงคืน
อืม
ยาวมากนะครับก็มานั่งชิลนั่งแบบกินข้าวกันได้และหยุดทุกวันอังคารยังไงโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ศูนย์
อืม
เก้า ห้า สาม ห้า เก้า ห้า แปด แปด แปดครับผม
อืมใช่
เดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปครับผมเป็นร้านของพี่ปั๋งเอง
ครับผม
ใครๆอยู่แถวอ่าเลียบด่วนก็ต้องรู้จักอ่า
เรียบด่วน ไม่ต้องห่วงคุมแถวนี้คุมทุกถังขยะ
สักครู่เดียวเจอกัน
ชาการิกิสี่สามสอง
ครับผม โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ครับจัดมาให้แน่นมากครับพี่
ใช่เออนอน
นี่คือร้านประจำร้านหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับ Shakariki สี่สามสองชอบมากครับชอบมากก็วัตถุดิบดี
อ้าวเหรอ ชอบเหมือนกันใช่ไหมใช่ใช่ ใช่
มีให้เลือกหลากหลาย
ใช่น้ำแข็งแล้วเนี่ยนะเราจะเอาพัดลมเนี่ยเป่า ที่ที่ที่ถังน้ำแข็ง
ทำไมครับ
เอามันจะได้หมดเร็วจะได้หมดเร็ว
อ๋อให้ลูกค้าสั่งเรื่อยๆ
บ้าล้อเล่น
น้ำแข็งจะได้สดใหม่
ไม่ ไม่มีไอ้บ้าโฆษณาหน่อย
โอ้ถึงว่าทำไมขยันเปิดพัดลมจังเลยร้านนี้
ต้องต้องบอกว่า Shakariki สี่สามสอง เนี่ยนะครับมาเมืองไทยเนี่ยน่าเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
อืม
ต้นฉบับเลยเขาคือมาจากโอซาก้าและเป็นต้นตำรับเลยนะของเมืองไทยที่เป็นร้านสไตล์อิซากายะที่ขอนำเสนออันนี้ครับอันนี้ครับ
ครับ อืม อิซากายะนี่ นี่คือยิ่งใหญ่มากนี่เหมือนเป็นมาเป็นเรือเป็นเซต
ครับเป็นซาชิมิล้วนๆเลยมีสิบอย่าง
อืม
ถามว่าสิบอย่างนี้มันก็จะเป็นสิบอย่างที่สดที่สุดของวัน
พรีเมียมพรีเมียม
อ่าพรีเมียมที่เด็ดของเรานี่นี่นี่อันนี้คือ bluefin tuna นะนี่คือโอโทโร่เป็นเนื้อส่วนที่แพงที่สุดเนื้อตรงท้องมีมันเยอะโอโทโร่อันนี้คือชูโทโร่
ถูกต้องอันนี้น่ากินมาก ครับ
ก็ลองลงมานะครับแต่เสือกมาไว้ตรงนี้ <laughs> ก็เลย
เออแล้วเป็น
มันไม่เรียงไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
แล้ว อากามิอยู่ตรงกลาง
ก็ทำความเข้าใจเองอันนี้คืออากามิก็เป็นเนื้อเนื้อเนื้อเยอะๆพวกเล่นกล้ามดี
ใช่ ครับ ใช่ lean lean อันนี้จะ lean แต่ถ้าใครชอบกินนี่คือที่สุดและฉ่ำมาก
ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องไม่
ให้ทายราคา
เอ
เมื่อกี้พี่ปังบอกราคา
อ
ตกใจเหมือนกันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วมีแบบ
เล่าให้ฟังคร่าวๆทั่วๆไปอ่ะสมมุติว่าโอโอโทโอโทโร่เนี่ยนะนะครับสองชิ้นทั่วๆไปก็ต้องมีสักสี่ร้อย
ความพรีเมียม สี่ร้อย
อันนี้ประมาณสักสามร้อยอ่ะ
อืม
ง่ายๆอันนี้ประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็แพงเหมือนกันนะพี่ฮามาจิเนี่ย
อันนี้สองร้อยแล้วกันร้อยห้าสิบสองร้อยเดี๋ยวบวกไปเอาเงี้ย
หอยเชลล์อีก
ทั้งเรือนี่เลยทั้งลำนี้เลยนะหนึ่งสองเก้าเก้า
พันสามมีทอน
ใช่ปัญหามีทอ
กินทั้งเรือนี้ได้เลย มีอูนิ
นี่
อีกเนี่ย
นะเห็นไหม
มันจะไปหาที่ไหนราคานี้
ต้องมาต้องมาเอาเลยปอเลย
ผมเล็งอันนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ
เอาเลยโอเค
วู้ฮู้วู้ฮู้
นี่อ่ะแนะนำนี่อันนี้อันนี้คือชูโทโร่นะครับเป็นส่วนที่มันกลางๆไม่มันที่สุดนะครับ
ละลาย
ละลายนะโอเคคุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วบางคนเวลากินซาชิมิคนที่ชอบกินวาซาบิแนะนำนะเราควรจะเอาวาซาบิใส่ที่เนื้อปลาแทนที่จะไปละลายในในโชยุนะครับใส่ที่เนื้อปลาจะบอกให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมใส่เยอะจังคือเวลาเราใส่กับปลาไม่ไปใส่ในโชยุเนี่ยมันจะเผ็ดน้อยแต่มันจะหวานแล้วหอมเออเวลาจิ้มนะครับอ่ะยกให้ดูนิดนึงก็แตะด้านที่ไม่มีวาซาบิเนี่ย
อ่า อ๋อเหรอ อื
นิดเดียวแค่นี้พอแล้วอย่าไปจุ่มเยอะ
ม อ่า
ลองลองทำแบบที่บอกแล้ววาซาบิคือแบบจะกลายเป็นหอมไม่เผ็ดอ่าถูกต้อง
แต่นิดเดียว
นั่นแหละแล้ววัตถุดิบมันจะยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้ววาซาบิวาซาบิก็หอมไม่เผ็ด
อืมหอมอืม
เห็นไหม
อืม
อ่าเอาไปลองกันได้นะครับ
ไม่ฉุนขึ้นจมูกด้วยครับ
ใช่แต่ถ้าถ้าเราเอาวาซาบิไปละลายในซอสอะในโชยุอะมันจะแล้วมันจะไม่ค่อยได้ได้รสชาติของตัววัตถุดิบ
อืม เนื้อปลา
อ่า
อืม
อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวลืม
อันนี้คือ
ทงเทกิทงเทกิเนี่ยเป็นวิธีการถนอมอาหารของญี่ปุ่นครับก็คือจริงๆคือซูวีครับคือแล้วก็เอามาทำให้กินอันนี้ก็เป็นสเต็กนี่เป็นหมูกับไก่
อ๋อ ไก่
นะครับ
หมูดูดีมากเลยครับพี่
นะ
มีมันแทรกนิดๆนี่คือเป็นซอสเหมือนเทริยากิอะไรอย่างเงี้ยไหมครับพี่
อือหื อ ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับอาจจะไม่หวานเท่าเทริยากิเมนูนี้แนะนำนะเด็กๆนะกับคนที่ไม่กินเผ็ดแนะนำเลย
อืม
เป็นไงอ่า
นุ่มจูซี่
อืมใช่จูซี่มาก
อืมซอสจอกเค็มๆหวานๆหอมพริกไทยนิดๆยำที่นี่ก็อร่อยนะครับคุณจะชอบปลาชอบอะไรอย่างเงี้ยสั่งได้เลยเขามีให้เลือกเยอะมาก
อืม อ่า ส่วนอันนี้นี่ปออันนี้เป็นไคเซนนะครับ
อันนี้ผมยังไม่เคยสั่งเลยพี่แบบเนี้ยมันเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
ใช่ไหมจริงๆ ตัวแป้งข้างล่างอ่ะคือคล้ายๆกับแป้งเทมปุระ
อืม
อ่าแล้วก็มีสาหร่ายส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวห่อวัตถุดิบหลักๆในนี้ก็คือมีเนื้อแซลมอนกับเนื้อของทูน่าส่วนนั้นเป็นปลาไหลอะโวคาโด
ผมขอลอง ลองปลาไหลอะโวคาโดดูเป็น
อืม
combination ที่
ใช่ใช่ต้องลอง
น่าสนใจ
ตัดให้ถึงตัดให้ถึงพื้นได้ไหมได้ดิ
ได้ครับมันจะมีสาหร่ายอยู่ด้านล่าง
อ่ามันจะเหนียวนิดนึงไม่สาหร่ายนี้เราต้องเลือกมาคือไอ้เราลองเคี้ยวมาหมดแล้วอะว่าถ้ามันเหนียวใช้ได้แล้วก็ถึงเอามา
กรอบกรอบ เราเราต้องเอาเหนียวที่สุด
ให้ลูกค้ากินเออ เออดีเว้ย เลยครับ
อืมจานนี้ครบมากยังกรอบอยู่นะพี่ไม่ใช่ว่ามันเละนะ
ใช่ใช่ นี่นะครับเป็นไคเซนนะครับผมที่บอกว่าข้างล่างเป็นแป้งกรอบนะแล้วก็เป็นเนื้อปลาสองอย่าง
ครับ
อืม
ดีมันได้ texture หลายแบบ
ใช่
ทั้งความกรอบความนุ่มปลาไหลนี่ก็ดีครับ
อืม
จะออกเค็มๆหวานๆแล้วก็อ่าตัวซอสเขาแล้วพอมาเจอความมันจากอะโวคาโดอ่ะเข้ากัน
อืม อร่อยปลาไหล
ได้เค็มจากอีโคลาด้วย
จะไม่ค่อยกล้าไม่ไม่ค่อยกล้ากินเยอะ
ทำไมครับพี่
สงสารเพื่อนสงสารเพื่อน
ด้งอันนี้ดีกว่า
ได้มาลุยลุยด้งหน่อยลุยด้งหน่อย
นี่คือด้งจะมีปลาแซลมอนกับอ่าทูน่าแล้วก็อะโวคาโดนะครับ
ปลารวมปลาใช่ ทูน่าใช่ครับแล้วก็เป็นซอสอ่า แหม เป็นไงล่ะ
อืม
ดีเลย
ซอสแปลกมาก
ใช่ไหม
มันหอมหอมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่
ใช่ไหมมันจะบูดแล้วป่ะใช่ไหม
มีเปรี้ยวตัดนิดหน่อย
บ้าเอาของเสียไปกินนะเอานี่มาเมนูนี้ดีกว่าครับเป็น spicy sauce นะแซลมอนนะครับสูตรพิเศษของ Shakariki คือถ้าปากไม่ใหญ่ไม่ต้องมาคุยกันครับผม
อ่า
ถ้าอ้าไม่ไหวบอกพี่
ทำไมครับ
เดี๋ยวพี่อ้าให้เอง เอ้าโอ้โหดีเลย อ๋อมีคนสงสัยถามว่าพี่พาสาวมาร้องคาราโอเกะบ่อยไหม
เออมาบ่อยไหมครับ
ส่วนมากไม่ได้พามาที่ร้านครับ
พาไปที่บ้าน
ไปที่บ้านครับเพราะว่าเครื่องเสียงที่บ้านเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ มีไมค์ให้ไหมครับ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> เป็นนักร้องไงอะโธ
เป็นนักร้องครับ
โอ้โห คำนี้นะครับอินยันคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับเนี่ย อืม คือกินหมดนี้อันเดียวก็น่าจะอยู่หมัด น่าจะกินอะไรไม่ไหวแนะนำว่าต้องมากันหลายๆคนนะ
ผมว่าสามคำ สามคำก็จุกละ
อืมใช่
พี่เคยเข้าไปทำเองบ้างไหมครับ
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
บางอย่างบางอย่าง
อืม
ตอนเปิดร้านนี้ใหม่ๆร้านนี้เปิดมาหกปีแล้วตอนใหม่ๆไปเรียนรู้เรื่องไอ้นี้ด้วยนะ
แล่ปลา
แล่ปลา
อืม
สั่งปลาทูน่ามาจากญี่ปุ่นเลย
มาทั้งตัวเลยใช่ไหม
ตัว ประมาณเกือบเกือบร้อยโลนะก็มีเทศกาลแล่ปลาเหมือนทำเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
อืม
คนแถวนี้ก็แต่หลังๆก็ไม่ได้ทำมันต้นทุนมันสูง
ครับ
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แบบว่า เชื่อเลยว่าสร้างความสุขให้ได้หลายคนไม่ว่าจะอาหารใช่ไหมครับ
จริงครับ
อาหารก็ดีคาราโอเกะแล้วก็มีนะ
คาราโอเกะมี
แล้วก็มีดนตรีให้ฟังนะพฤหัสศุกร์เสาร์
แล้วจะบอกว่าพนักงาน
และที่มันสนุกมันสนุก
พนักงานที่นี่น่ารักจอยสนุกสนานดูแลดีมากครับทุกแบบทุกครั้งที่มาก็จะประทับใจ
สนุก เออ ที่สำคัญไปกว่านั้นเรามีโปรถ้ามาจากรายการชีพจรลงพุงนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ อาหารแล้วก็ ห้องคาราโอเกะฟรีหนึ่งชั่วโมง
นี่ ส่วนวันเกิดก็ห้องคาราโอเกะฟรีทั้งคืนอยู่แล้วนะครับผม
ฟรีทั้งคืนครับผม ถ้าถ้ายังไม่พอที่นี่ก็เดี๋ยวไปต่อที่บ้านได้
<laughs> อ๋อ
โอ้ย
อ๋อเปิดเปิดบ้านต่ออีกให้ลูกค้าอีก <laughs> มาจองโต๊ะกันได้ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด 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 ครับห้อง private ก็มีแต่จะต้องจองก่อน
ใช่ต้องจองก่อนนะครับผม
ครับผม ดีงามมากนะครับพี่เดี๋ยวช่วงนี้ไปหาสาวๆนิดนึงสาวๆจะพาไปกินร้านอร่อยร้านอื่นๆตามตรอกซ้อกซอยต่างๆครับอยู่นี่แหละครับพี่ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวช่วงท้ายเราคุยกันต่อ
อุ้ย โอ อยากไปด้วยจังแต่ไม่ว่างอะ นะโอเคโอเค โอเคได
อยากคุยกับ้พี่ปั๋งนานๆครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาปอ
ครับผมไปเจอไข่มุกแล้วก็อ้อนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ